หมูทำไมต้องปิ้ง จะไก่ทำไมย่าง คำว่าปิ้งกับย่างนี่ มันต่างกันไหมเนี่ย ภาษาไทยมันก็ ใช้ได้ หลายอย่าง ก็ยังนึกไม่ออกว่ามัน มันต่างกันยังไง แต่ไม่เป็นไรเขาบอกว่า ร้านนี้เป็นร้านหมูปิ้งไก่ย่าง เออ เนี่ย ตั้งชื่อว่าอิ่มอุ่น มันชื่อก็ เหมาะนะ เวลาเราซื้อหมูน้องหมูปิ้ง นี่มันก็ มันก็ต้องมีความอุ่นกระทั่งร้อน มันก็คงไม่เย็นแล้วก็ถึงได้ แล้วกินอิ่ม แต่สิ่งที่ประกอบก็คือนี่กระติกนี้ มันใส่น่าน่าจะใส่ข้าวเหนียวไว้นะ <laughs> เจ้าของร้านนั่งอยู่นี่ ขายพอใช้ได้ก็เลี้ยงตัวดี ไก่ย่าง มีไก่ย่างด้วย หมูปิ้งจะขายดีกว่าใช่ไหมคะ เออ ก็ก็เตาปิ้งง่ายๆเนี่ยแบบนี้ เขาสั่งทาง Lazada ราคาไม่แพง ดูแล้ว มันก็ได้มาตรฐานนะ ปิ้ง ปิ้งได้นานแล้วมาอยู่ได้เป็น น่าจะเดือนแล้วใช่ไหมคะ เดือนกว่า เรียกว่าเดือนครึ่ง ก็ยังใช้ได้อยู่เตาปิ้งนี่ อ่า แต่ที่สำคัญเวลาเขาปิ้งนี่นะคะ มันก็ต้องคอยเช็ดตะแกรง คือถ้าไม่เช็ดบ่อยๆเนี่ย หมูเศษหมูมันติดแล้วปิ้งมันจะมีควันเยอะ นี่เราก็เห็นเขาทำอยู่ พื้นที่ คนประกอบอาหารนี่ สิ่งสำคัญก็คือสะอาด ร้านนี้ เก็บ เรียบร้อยสะอาด ลูกค้า มี วันที่จะขายดีที่สุดวันอะไรนะคะ เอ่อวันจันทร์ขายดีที่สุด โอ้ ก็เลี้ยงตัวได้ สบายสบาย มาแต่เช้าเลยมาปิ้งเตรียมเอาไว้ ก็ได้เปิดบินแล้ว เป็นอาชีพที่สุจริต เลี้ยงเลี้ยงตัวได้ ง่ายๆ ขนาด คนพูดเอง เวลาเดินทางไปไหนไปไหนก็ เรียกว่าต้องพก หมูปิ้งและข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่เขานึ่งมาจากบ้านแล้ว ราคาไม่แพง เออไม้ละสิบสองบาท ถ้าเป็นหมูปิ้ง ไก่ย่างก็สิบบาท ไปตอน เออเจ้าของร้านเขาก็ตั้งชื่ออิ่มอุ่นใช่ไหมคะ ซื้อแฟรนไชส์มาด้วยหรือเปล่าคะ ไม่ได้ซื้อซื้อแต่หมูอย่างเดียว เอ่อเรียก เอ่อซื้อแต่หมูมา ก็ต้องไปรับหมูเขา ขนาดที่ไม่ได้ทำเองทั้งหมด เขาก็ยังแทบไม่ค่อยได้นอน เหนื่อยเหมือนกันนะ การประกอบอาชีพสุจริต แต่เลือกถูกและ อย่างนี้เลี้ยงตัวได้ ก็ต้องอดทนหน่อย แต่ไม่เหนื่อยมาก ใช้ความขยัน อย่าลืมนะคะ แวะมาได้ที่สายใต้ใหม่ ชั้นสองนี่เขานั่งปิ้งขายอยู่ เว้นวันอาทิตย์พักเหนื่อย วันนี้วันพฤหัสบดี ก็ก็มาพอขายได้ แต่วันที่ขายดีที่สุดคือวันจันทร์ เพราะเพราะว่าเป็นวันนัดใหญ่